ครับ อันนี้เป็นแบบรถล่าสุดนะครับ แบบรถรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่จะไม่สูงมากนะครับ เพราะอาศัยยืนขายข้างรถครับ เราจะได้จุดดีของแบบรถรุ่นนี้ 1 เราจะได้พื้นที่เพิ่มขึ้นครับ พื้นที่เพิ่มขึ้นในการเก็บของเก็บสัมภาระ มีที่เก็บถังแก๊สนะครับ หรือเราจะดัดแปลงใส่ลิ้นชักก็ได้นะครับ ถ้าลูกค้าต้องการลิ้นชักครับ ด้านนี้อาจจะเป็นลิ้นชัก อีกด้านหนึ่งที่ติดหลังคนขับนะครับ จะมีระบบถังน้ำแข็งฝังไว้ข้างในนะครับ ถ้าบางคนไม่ใช้ถังน้ำแข็ง เราก็ทำเป็นซิงค์ได้ครับ ซิงค์แล้วก็ ถังน้ำแข็งอยู่ตรงกลางล้อนะครับ อยู่ช่วงกลางนะครับ ถังน้ำแข็งอาจจะอยู่ช่วงนี้นะครับ แล้วก็ประตูหลังเปิดบานเล็กกับบานใหญ่นะครับ บานใหญ่ที่มันสูงนี่นะครับ จะเป็นบานที่เก็บถังแก๊ส และบานที่จะเก็บของทั่วไปนะครับ ส่วนด้านหน้า ผมทำไว้เพราะช่องมันเหลือนะครับ ถ้าอนาคตลูกค้าแจ้งความประสงค์มาจะให้ฝังเตาแก๊ส หรือฝังถังลมถังอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับ ตามที่ลูกค้าสินค้าที่ลูกค้าจะขาย ทางเราก็ยินดีฝังให้ครับ เห็นไหมครับ พื้นที่เราจะได้เยอะมาก หลังคาก็เปิดเครื่องได้3ทางครับ หรือจะเอาแบบไม่มีหลังคาก็ได้นะครับ ในกรณีที่ว่าเราวิ่งขายตลอดเวลาครับ วิ่งแล้วก็จอดขาย วิ่งแล้วก็จอดขายแล้วก็ไปต่อไปต่ออย่างนี้นะครับ ถ้าเราสนใจหรือลูกค้าสนใจนะครับ สามารถสอบถามพูดคุยได้นะครับ
แอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะแล้วก็กลุ่มประชาชนทั่วไปที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการผ่านทางเว็บไซต์เราชนะ
ลองขยายให้ดูนะครับ นี่ครับ
.com แล้วนะคะแล้วพบว่าไม่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติ
ผมพยายามออกแบบให้ใกล้เคียงที่สุดเพื่อให้ทางลูกค้าได้เห็นภาพนะครับ ได้เห็นภาพว่า เวลาเราทำงานจริงเราจะได้รู้ว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ โครงสร้างพื้นเคาน์เตอร์นั้น ทางลูกค้าก็ทางเราก็จะทำเป็นสแตนเลสนะครับ แต่ข้างๆเราใช้เหล็ก นอกจากลูกค้าต้องการสแตนเลสนั่นคืออีกราคาหนึ่งนะครับ ถ้าสนใจก็ลองพูดคุยกันได้นะครับ ทาง LINE คุณมนตรี หรือ 0816775875 ครับ ขอบคุณมากครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
ที่ไม่ผ่านคุณสมบัติเรื่องเงินได้พึงประเมิน แล้วก็มีความประสงค์ที่จะให้ตรวจสอบข้อมูลเงินได้พึงประเมินในปีภาษี 2563 จะต้องยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้พึงประเมินของปีภาษี